ไม่รู้อยู่หรือเปล่า
เป็นเอกนี่เพิ่งมาตอนไหนตอน
ตอนไหนตอนไหนเป็นเอกมาตอนไหน
ตอนอยู่ตึกสามคูหา
ชัดเหลือง
ถามว่าพี่ยารู้จักไหมตอนนั้นไม่รู้จัก
ตอน ตอนกำลังแย่ครับ
เขาเป็นยังไงพี่ยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก็
ถามว่าตอนนั้นพี่ยารู้จักพี่เอกไหม
ไม่รู้จัก
พี่เอกอะเขารู้จักพี่ยา
แต่เขาไม่รู้จักพี่
เขาดูพี่เอิร์ธแล้วเขารู้จักพี่ยา
แล้วตอนเขามาเขามายังไงคะเขามาหายังไงก่อน
เขาก็บอกว่าเขาก็มาสวัสดีพี่ยาผมมาจากช่องเป็นเอก Channel นะ
ผมโทรมาก่อน
เออ และพี่ยาบอกว่ามาเลย แต่ว่าถามว่าวันนั้นเขามาเขาก็ เป็นเป็นเนอๆเป็นอย่างเงี้ยแหละ เออก็เป็นบ้านๆอย่างเงี้ยแหละถามว่า ถามว่าก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเออ
ก็อยู่มากี่ปีแล้วคะ
โอ้ยหลายเดือนแล้วนะพี่เอกนะ
โอ้
เจ็ดแปดเดือนป่ะ
ก็ต้องก็ต้องเตะโอ้นะ
ตั้งแต่วันไหนพี่เอกมาเดือนไหน
ผมต้องไปดูคลิปแรกผมก็จำไม่ได้ผมผมมา
โอ้แต่พี่เอกเพจโตเร็วนะพี่ยา
มาซุ่มมาเลย
ใช่โตเร็วมากเลยโตเร็วไหม
แสนกว่า คนนี้กำลังไป
ผมมามาอยู่
ตอน
คนนี้กำลังไป
พี่ยายังรักกัน
ตอนนั้นแย่มากครับมาหาพี่ยา
เป็นยังไงเป็นยังไงเล่าเล่าเล่าเมาเมาเมา
แต่พอพอมาหาพี่ยานี่ขึ้นกับขึ้นน่ะ
นี่นี่มานี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
จริงๆ
เมาเมาเมาให้ฟังเมา
ก็คือยาทำเต็มที่ตัวเขาก็เต็มที่ด้วย
มันก็เลยได้
ไม่ใช่ว่าพี่ยาดันคนเดียวนะพี่เอกเขาก็สุดสุดกับพี่ยาน่ะ
โอ้สุดสุดมากคือไปไหนก็ไปกันนะอะ
อ่า
ดำก็ดำอ่ะ
ใช่
แล้วแล้วแล้วเขาเขาเติบโตขึ้นเยอะไหม
ดำก็ดำ โอ้เขาโตแบบโตไวมากแล้วก็มีอะไรสปอนเซอร์เยอะมากตอนนี้
เดี๋ยว
คนไหนอยากจะ คนไหนนะไปช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้พี่เอกด้วยนะ
สุดติ่งยังค้างก็อยู่นะ สุดติ่งยังค้างก็อยู่
ใช่คนไหนรักพี่ยานะไปเป็นสปอนเซอร์ให้พี่เอกด้วยนะ เพื่อความอยู่รอดของพี่เอก
แสดงว่าพี่พี่เอกก็มาสี่น้ำเราจะเพิ่งมีสี่เดือนเองเหรอ
น้ำลำไยมานำมีมันตั้งแต่ฉัตรหลวงแล้ว
ตรงชัดหลวงอ่ะ
เหรอ
พี่ยาเนี่ยเป็นคนคนคิดเองต้มน้ำลำไย
น้ำลำไยเนี่ย
ต้ม
ขายเออ
เหรอ
เองนะ
พี่ยาคิดเอง
นั่งคำนวณสูตรไปตอนนั้นเลยนะ
อ่านั่งคิดว่าจะใส่
อะไรอะไรก็ชิมด้วย
คือต้องถามพี่เอกใส่น้ำตาลเท่าไหร่ดี เอาใส่เกลือไหมเมื่อตอนแรกใส่เกลือ
ตอนแรกเอาน้ำยาใส่เกลือบอกว่าทำให้ขาว
ตอนหลังมาไม่ใส่แล้ว
แล้วถ้าตอนใส่เกลือเป็นไง
ก็อร่อยอ่ะ
มันก็คนละแบบใช่ไหม
มันก็อร่อยแหละ
อย่าว่าเกลือช่วยให้ลำไยมันขาว
เออ
ใช่แต่แต่พอหลังๆมามันไม่ใส่
อ๋อเหรอ ทำไมมันไม่ใส่
<laughs> มันขี้เกียจไงไม่ใช่ลูกน้องมันขี้เกียจไงแต่ถามว่าไม่ใส่อร่อยไหมมันก็อร่อยเออแต่ว่าเราทำอะไรเราอย่าไปยึดติดกับมันบางทีเราไปปรับเปลี่ยนใหม่ได้หมดทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้อย่าไปยึดติดกับมันนะแล้วก็พี่เอกเนี่ยถามว่าโตมากับพี่ยาไหมโต
ไม่เกลือ ก็อร่อย ใช่ไหมอะไรก็ได้
โตแบบว่องไวมากอ่ะ
ก็มีหลายเพจหลายเจ้านะ
วันนี้เริ่มเริ่มมีตังค์เติมน้ำมันเพราะพี่ยาเนี่ย
ใช่
โอ้โห
อย่ามาพูดเลย
จริงเมื่อก่อนผมแทบจะฟักตังค์แทบไม่มีตังค์ออกไปซื้อเติมน้ำมันไปไทยกินนะ
พี่ยาก็ไม่รู้หรอกนะว่าพี่เอกมามา
มาแบบไหนที่ที่บอกว่าพี่เอกลำบากยังไงอ่ะเล่าให้ฟัง
ว่าลำบากไหม เล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่เอกลำบากแค่ไหนพี่ยาไม่รู้ไงก็ไม่บอก
แล้วก็ไม่บอกพี่ยาเลยเหรอ
เขาเขามาเหมือนเขาเป็นยูทูบเบอร์ดังแล้วอ่ะ
พี่ยาครับพี่ยาเซ็นเซ็นเอกสารื
อ ม
โอ้
อยากให้เซ็นไปให้แม่
จริงเหรอ พี่เอกแล้วตอนนั้นคือ
ใช่ใช่
ค่ะให้แดงๆหน่อยค่ะ
ไม่มีตังค์เติมน้ำมันเลยเหรอ
ใช่ใช่
ผมผมเริ่มจากศูนย์
ใช่
อ่า
เริ่มจากศูนย์
เมื่อเช้า
ตังค์ตัว
มาพร้อมกันหรือ
หนูกดโดน
ไม่มีเลย
เปล่าคะเนี่ยมาด้วยกันไหม
เพจปลอมหลอก
เป็นเอกมาก่อน
แล้วตะเวนมาที่หลัง
มามาคือ
ใช่คือ
ขายของเช้าเป็นบ่ายก็เอาตังค์
ได้ค่ะขอบคุณ
คือเป็น
ค่า
นะคะ
เอกเนี่ยเป็นเอกเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนเลย
ลำไยเติมมา
ใช่
เป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วตอนตอนที่เขาทำแรกๆอ่ะก็คือ ยอดยอดเงินที่ว่าทำทำจาก YouTube เนี่ยคือได้น้อย
เฮ้ยอร่อย
อะไรคะอะไรคะ
ชาอร่อย
โอ้ยอยากกิน
ไปเอามาน้ำขิง
โต๊ะมานะดู
ทำร้านอาหารนะว่าร้านไหนโอเคบ้างไปดูไปดูไปดู
ภาษีเข้า
เฮ้ยแล้วต่อไปนี้ช่องตะเวนแดกอ่ะ
พี่ยาไม่ต้องไปสุดติ่งนะ
ต้องไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องไปไปโปรโมทสุดติ่งนะ
มันโปรโมทไม่ได้แล้วเพราะมันเยอะแล้วเห็นไหมเขาหมดกันหมดแล้ว
ไม่ต้องโปรโมทมาก
เฮ้ยแม่ค้าเขาเขารอประชุมอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เออเขารอประชุมอยู่
นี่ เนี่ยมันอันมาซื้ออันนี้ไปเหมาเหมาให้พนักงานกินสั่งพี่ยาหนูชอบร้านนี้มากอ่ะ
อืม อืม ร้านไหน
ร้านไอ้
อะไรอ่ะ
ไอ้
เนี่ยครับทำไข่
ขนมจีน
อ่า
น้ำเหรอ
ขนมจีนใน
นี่นี่เสาร์อาทิตย์นี้นะต้องต้อง
แกงเขียวหวาน
ใช่
ขยับพริกแกงออกไปอยู่ข้างหลังนะเพราะว่า
มันบังเขาใช่ไหม
มันบังเขาให้เขาไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าเราอ่ะ คือเสาร์อาทิตย์นี้เราเราเราเอาให้ยามาถึงนี่เพราะว่าอะไรรู้เปล่า
เป็นยังไงคะเป็นไงคะ
มันไม่พอ
มันไม่พอ
ใช่เขาไม่พอไง
เออ
ร้านสุดติ่งอ่ะเขาไม่พอเขาเอามาเยอะ
เขาก็เอาใหม่ ไม่ใช่เขาดีไม่ใช่เขาขาย
อ๋อพี่ยามันไหล
วันละหมื่นห้าชิ้นนะครับ
เสียงของใคร
เสียงใคร
อะไร
เสียงไม่ชัด
แล้วก็เสียงใครไม่ชัด
เสียงกล้องผมเหรอ
อยากอันเหรอ
เรายังคิดไม่ออกเลยว่าร้านที่สองมาขายร้านเราคือใคร
งานที่สอง
ยังคิดไม่ออก
รออันก่อน เข้าอีกรอบแล้วนะ
ใครไลฟ์สดอ่ะ
ผมครับเสียงมันติดขัดอยู่
เอ้า อะไรวะพี่
ก็ผมไลฟ์สดไง
อ้าวใครใครพี่ยา
เสียงมัน
คนคนทำอะไรแบบงงๆมักจะได้ดีนะเพราะอะไรอ่ะเพราะเพราะอะไร
ไมค์ผมมันพังไปไงรอไมค์ รอไมค์ซ่อมอยู่
เพราะเราเราไม่คาดหวังไง
อะไรที่เราไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิด
เราไม่คาดหวังแล้วมันก็ไม่ทุกข์ไง
เค้กสิบบาทจอเบเกอรี่
พอเราไม่ทุกข์พลังบวกมันก็เยอะไง
เราก็อยากทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ คือเราเราทำงานให้เหมือนเหมือนเหมือนเราเที่ยว
สนุกสนาน enjoy ไป
ถามว่าพี่พี่เอก พี่เอกพี่ยา
ได้ยินไหมครับได้ยินชัดไหม
ตะเวนแดก Channel สะเออแดก Channel
โอ้โหหลายอันแล้วนะ
ถามว่าทำไม ลองลองสัมภาษณ์เขาไหมว่าทำไมเวลาทำงานร่วมกับพี่ยาแล้วเขารู้สึกยังไง
เป็นยังไงคะรู้สึกยังไง
สนุก
อืม
สนุกเนาะ
สนุก
อ่ะมามาคนแหละ เออ ห่วงทุกคนแหละแต่ว่าพี่ยาน่ะเป็นคนไม่พูด เป็นคนไม่พูดว่าพี่ยามองอยู่นะอะไรอยู่นะพี่ยาจะไม่พูด
อ๋อเป็นห่วงเขาว่าเขาจะเป็นยังไง
แต่ถามว่าพี่ยาสังเกตไหมสังเกตหมดแหละ
อืม
แต่ถามว่าพี่ยารักคนพวกนี้ไม่รัก
รักเนาะเพราะเขาก็จริงจังกับเราเนาะพี่ยา
เพราะคนพวกนี้มันทำให้พี่ยามีความสุข คนพวกเนี้ย
มันเป็นแบบคล้ายๆอะไรอ่ะเหมือนสนับสนุนกันอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช
เออ่อ่าสนุกอ่ะป้ายอะไรประมาณมันก็สนุกไปใหญ่เลย
อืม ใช่ เออ
โอ้โห
แล้วเราเวลาเราเล่นกันเราจะแกล้งกันอย่างเงี้ย <laughs> เราจะอำกันอย่างเงี้ย
ขำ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 ใหญ่เลย
ใช่
มันเหมือนชีวิตเราได้ย้อนไปสู่วัยเด็ก
ขำใหญ่เลย มันก็สนุกเนาะ
เออ ใช่จริง
ใช่ครับใช่
จริงหรอเป็นยังไงเป็นยังไง
ผมอ่านผมอ่านคอมเมนต์มา
ใช่
เออ เอฟ ซี บอกว่า เวลาพี่ยาเดินตลาดเหมือนเด็กได้เดินตลาด
เออ
เออมันเหมือน
ใช่
มันเหมือนเราได้ย้อนไปสู่วัยเด็กที่ได้เล่นอะไรที่เราแบบว่าได้แกล้งเพื่อนว่ะอะไรแบบเนี้ยเออแกล้งเพื่อนอ่ะในในขณะที่ได้แกล้งเพื่อนพวกนี้ใช่ไหมแต่เพื่อนพวกเนี้ยมันไม่กล้าแกล้งพี่ยาไง
ทำไมเอ๊ะ
จริง
ทำไมอ่ะ
จริง
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
พี่ยาเนี่ยเป็นคนอย่างนี้มันตั้งแต่เด็กพี่
ทำไมอ่ะ
พี่ยาเนี่ยมันมีเพื่อนอะนะ
อือ
แกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้แกล้งคนนั้นแต่ไม่มีใครกล้าแกล้งเราอ่ะไม่รู้
เออ แต่เขาก็
อืม
เอ๊ะ
เป็นอะไร
เอ๊ะมันยังไงเนี่ยมันยังไง
ไม่รู้ต้องถามเขาว่าทำไม
ทำไมไม่กล้าแกล้งอะคะทำไม
ก็ คือเรานับถือพี่ยาเรา
ไม่
คือคุยอะคุยสนุกคุยได้
แต่ก็มาแก้ก็ไม่ได้
แต่ถ้าจะเป็นเล่น ถ้าเราจะไปเล่นแบบเด็กๆกับพี่ญาเนี่ยคือเราก็ไม่อยาก
ก็ไม่ได้
คือไม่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 ทำ
พี่ยา แล้วแล้วทีนี้
แต่ถ้าพี่ญาเล่นกับเราเนี่ยเล่นได้
ก็เล่น พี่ยาแล้วทีนี้ถ้าสมมติเราไลฟ์แบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อันว่ายูทูบเบอร์จะใหม่จะเกิดขึ้นเยอะนะรับได้ไหมคนมาถ่ายพี่ยาลักษณะนี้เข้ามาได้
ใช่
ตอนนี้ก็มีช่อง
ไหม
มีเยอะ
มาเรื่อยๆนะ
มีเยอะ
โล
อืม
ก็มาทำติดตามติดชีวิตพี่ยาแบบนี้ก็มีเยอะใช่ไหม
ใช่มีเยอะเดินเดินตาม
พี่ยาไม่ได้ปิดกั้นใช่ไหม
ไม่ปิดกั้น
ก็มาเลย
เออไม่ปิดพี่ยาไม่เคยปิดกั้นใคร
โอ้โหพี่ยา
ไม่เคยไม่เคยที่จะสกัดดาวรุ่งไม่เคยทำอะไรที่แบบว่าปิดกั้นคนอื่นอ่ะไม่ทำ
โอ้ ก็คืออยากให้เขาเติบโต
อยากให้เขามีรายได้
พอเขามีเขาก็มีความ
อยากให้เขาโตเร็วอยากให้เขาสำเร็จเร็วๆเหมือนเราไง
พี่ยาก็เร็วเหมือนกันนะ
อืม
สี่ถ้านับจากที่เอิร์ธสดชื่นมาก็สี่ปีก็ถือว่าเยอะนะ
คนติดตามล้านสี่
ตอนก็เยอะนะพี่ยา
ล้านสี่ฮะล้านห้าแล้ว
พี่ยา
ว้า
ล้านห้าแล้ว
พี่ครับ เวลาพลาดร้านสปอนเซอร์ผมพี่ยาต้องแวะหน่อยนะ
เอายาดม
ยาดมเป็นยังไงยาดม
มาดามเก่งมาดามเก่ง
อ่าวันนี้ไม่รับวันนี้ไม่รับ
เดี๋ยวสรุปแล้วมาดามเก่งหรือมาดามฟิน
มาดามเก่ง
ดมหน่อยมีไหม
มาดามเก้งครับมาดามเก้ง
มาดามฟินถ้าถ้าอยากให้ถ้าถ้าอยากให้เป็นอะไรนะอยาก อยากให้มา
แต่ช่วงนี้พูดพูดถึงมาดามฟินบ่อยนะ
โอ้ไม่ไม่ต้องพูดนะมันทำไม่ได้นะ
มาดามฟินเออไม่ใช่ ถ้าเราพูดถึงเขาบ่อยๆเขาจะ support พี่เอกไหมอะ
ผมก็ใช้น้ำหอมยี่ห้อเขาอยู่นะ
พี่ยาหนูถามก่อนวันนั้นน่ะหนูดูคลิปใช่ปะพี่ยาเมาส์มอยเขาเขาเป็นอะไรเขาหลับเหรอ
มาดาม เขาลาบ
เขาหลับ
โดนลูกพี่ว่าไปยัง
เห็น
ตั้งตั้งแต่วันนั้นไม่เคยหลับอีกเลย
เห็นลงคลิปมานี่โอ้โหนั่งค่ำนะตอนที่หลับอ่ะ
พี่ชอบใจครับ
ตั้งตั้งแต่วันนั้นไม่เคยหลับอีกเลยแล้วถามว่าพอพี่ยาพอพี่ยาบอกว่าแอบหลับเนี่ยขายดีนะ
อืม
เออขายดีนะ
พี่มาจ่ายตังค์ให้หน่อย
อืมไปดม
เท่าไหร่คะ พี่มาจ่ายตังค์ให้หน่อย
หอมว่ะ หอมว่ะ
พี่ยา
มาดามเก่ง
มันหอมนะ
ดามเก่ง
ไม่ใช่มาดามฟินนะ
มันหอมไม่เหมือนยี่ห้ออื่น
หอมหอมแบบ
มันหอมไม่เหมือนมันหอมเย็นๆน่ะ
ปื๊ดขึ้นเลยอ่ะ
มาดามฟินมันน้ำหอมไอ้นี่มันยา
อ๋อ
ใช่
ดม
ใช่ใช่ครับ
อย่าโดนอันนั้นมัน
มาดามฟินก็เข้าได้นะ
โอ้ยเธอมาทำไมเนี่ยทำไมไม่ขาย ปะโถเธอไปอยู่ตรงไหนเธอก็เป็นอย่างนี้ตลอด
เสียงชัดหรือยังครับแจ้งผมด้วย
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะพี่ยาเป็น
ทางหน่อยครับ
แม่ค้าไม่ค่อยพูดหรือเปล่า ฮะเรียกแบบไหนเรียกแบบธรรมดาโลกมันไม่จำ
แต่ของเขาอร่อยนะ
ต้องเรียกแบบพิสดารบ้างวันหลัง
พี่ยาลงตรงนี้นะคะเป็นยังไงคะอันนี้คืออะไรคะ
อืม
อันนี้ก็ดีอันนี้อร่อยมากสิบบาท
เป็นขนมแบบไหน เป็นลักษณะไหน
ก็เนี่ย โอ้โห
เป็น
ไส้
เดี๋ยว
ขนมปังไส้ทะลัก
ไส้ทะลัก
ได้กำไรหรือเปล่า
เป็น เป็นเอฟ
ดูดู
ซี ครูอันด้วยค่ะ
ใช่ ได้กำไรหรือเปล่าพี่ยาเขาได้กำไรไหม
หนักอึดเลยไส้ไม่รู้ก็ดิ <laughs> ถามพี่ยาได้ไงหรอพี่ยาจะรู้ไหมล่ะ
รับรองว่าพี่ยาไม่เคยสกัดดาวรุ่ง
พี่ยาดูดูดูกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
เออ เน่โว้ย ดูไส้ดิเนี่ยไอ้โจ้มึงกินดิ
อันกินนะอันกินนะ
<laughs> ไอ้โจ้หู
เดี๋ยว
ไส้ทะลัก
อยู่ดีก็ได้นั่งกินซะงั้น
เดี๋ยวพี่ยาพี่ยาหนูขอดู
เออ
อืม
นักเรียนหนูหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
คิดต้นทุนหรือเปล่า
หืม
คิดต้นทุนบ้างไหมคะ
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
เป็นไงอะคนคนกินนะเป็นไงนะ
อร่อยนะ
ขอบคุณครับฟังฟังเหมือนกันไป
มันไม่หวานมาก
อืมไม่ใช่
ฮะ
พี่ยามันไม่หวานด้วยนะ
อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อ๋อหอมหอม
ใครบอกว่าฟรีให้มึงอะจ่ายตังค์
<laughs>
อ้าว
จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วย
แย่แล้ว
จะขายก็ไม่ทันแล้ว
ร้านก็ลุงไปกันเลย
ให้มันมาจ่ายตังค์
เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยนี่มาดูอันนี้ไม่ไม่ถ่ายไม่ได้เลยนะเจ้าของตลาด
เจ้าของตลาด้
โอ เปลี่ยนเป็นเรนโบว์แล้ว
ใครจะมาตลาดต้องติดต่อคนนี้
ใช่
ให้เดียว
มันเป็นเจ้าของตลาดไปแล้ว
เปลี่ยนพี่จ้อเหรอพี่จ้อเหรอ
อืม
อืมใช่ใช่เพราะว่าพี่ยารับภาระนี้ไม่ไหว
เปลี่ยนเป็นเรนโบว์ สวัสดีค่ะอันไหนอันไหนเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
ก็คือให้มันดูแลตลาดให้พี่ยาถามว่าพี่ยาดูแลไม่ทั่วถึงหรอก
ใช่ใช่
แต่
ไหนอะพี่ยา
พี่ยาแค่สแกนอาหารเฉย
ก็คือเรากินไปใช่ไหมคะ
ขอเบอร์